ก็แปลว่าเศรษฐกิจที่นั่นก็ดีดีมากแหละใช่ไหม
มันก็อาศัยตัวเองเนอะแล้วก็คือเขาก็ไม่เดือดร้อนอ่ะ
เขายินดีต้อนรับแรงงานที่เป็นคนต่างประเทศไหมครับ
จริงๆมันมามันมาได้นะแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคือเรื่องวีซ่า
จากแถบอาเซียนอะไรเงี้ย อืมอืม
คือตอนเนี้ยวีซ่าที่จะมาได้คือวีซ่านักเรียน
ครับ
แล้วก็ working and holiday เนี่ยรู้สึกว่าคนต้องไม่ต่ำกว่าสามสิบถึงจะมาได้แต่ต้องมีนายจ้าง support แล้วก็มันจะมีโควต้าอยู่นะพี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไหร่ของคนไทยเพราะว่าเมืองไทยตอนนี้โดนลดระดับความน่าเชื่อถือลงไปเยอะมาก
อืม อ๋อสรุปว่าง่ายๆคือแจกจ่ายหมดฉีดกันทั่ว ผู้ว่าการรัฐเนี่ยจะเป็นคนดูแลโดยที่ไม่สนใจเลยว่าเป็นแรงงานต่างด้าวเป็นคนไทยคนประเทศไหนหรือเปล่าที่ไปอยู่ฉีดก่อน
ใช่ค่ะ มา เออรู้สึกว่ากฎหมายอันเนี้ยนายกเป็นคนบอกนะคะว่าฉันให้ฟรีหมด
แล้วอย่างอย่างพี่บุ๋มอยู่เมืองอะไรนะ
อยู่ Melbourne ค่ะ
อยู่ Melbourne Melbourne เนี่ยตอนนี้ฉีดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้เริ่มไปเยอะแล้วน่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพี่ไม่แน่ใจในตัวเลขเพราะว่า Melbourne น่ะประชากรเยอะพอสมควร
เขาทำอะไรกันนะครับส่วนใหญ่
ที่นี่เขาทำธุรกิจอะค่ะเรื่องขนส่งส่งออกแล้วก็ Melbourne มันจะเน้นเรื่องแบบเมืองท่องเที่ยวธรรมชาติขนส่งที่นี่ทำเหมืองเป็นหลักแต่เหมืองอะก็จะไปทางเพิร์ธทางดาวินดาวินก็จะเป็นพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับก็แปลว่าเศรษฐกิจที่นั่นก็ดีดีมากแหละใช่ไหม
มันก็อาศัยตัวเองเนอะแล้วก็คือเขาก็ไม่เดือดร้อนอะคือเขามีทองในในมืออะเขามีเหมืองทองนึกออกปะ
อืม อ่านึกออกนึกออกมีเหมืองทองมีเหมืองแร่ส่งออกจีนของออสเตรเลียนะ
เขามีเหมืองทองในมือเขาก็ไม่เดือดร้อน มีเหมืองแร่มีน้ำมัน
อืมอืมอืม
นึกนึกออกไหมแล้วก็สองคือ
ครับครับ
ภาษีแพงถามว่าทุกคนอาจจะมีข้อหนึ่งที่พี่อ่านอ่านประจำเลยทุกวันเนี้ย
อืม
อุ้ย เงินเยอะภาษีต้องแพงไม่ใช่นะคะถ้าพี่รายได้ไม่ถึง
อืม
เดือนหนึ่งไม่ถึงสี่สี่พันเหรียญประมาณแสนแสนต้นๆอ่ะ
อืม
พี่ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่เขาก็จะหักเราไปก่อนถูกไหมคะนายจ้างหัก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 ทุกทุกรอบที่เราจ่ายตังค์แต่ทุกรอบถ้าเราไม่ถึงรัฐบาลคืนเรามาเลยนะคะทุกบาททุกสตางค์เขาไม่เอาไว้
ครับ อืม อ๋อมีเงินเดือนขั้นต่ำอยู่ใช่ไหม
ใช่มีคะแนนขั้นต่ำแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเสียภาษีเท่ากันประมาณ
อ่าเท่าเท่าไหร่นะพี่
สี่พัน เหรียญ
เฮ้ยขั้นต่ำสี่พันเหรียญเหรอสี่พันเหรียญออสเตรเลียหรือสี่พันเหรียญอะไรฮะที่ต้องเสียภาษี
มากกว่า สี่พัน เหรียญวันนั้นพี่คุยกับแฟนพี่บอกว่า สองหมื่น เหรียญต่อ ต่อปีนะแล้วก็ สี่พัน เหรียญต่อเดือนอะไรสักอย่างอ่ะพี่จำไม่ได้เดี๋ยวประมาณ สี่พัน อ่ะ
สี่พันออสเตรเลียมันอยู่เท่าไหร่อะพี่มันไม่ใช่ดอลลาร์นี่
ตอนนี้มันคิวยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็ประมาณแสนนะ
อืมอืมประมาณแสนหนึ่งที่นั่นค่าแรงเวลาไปทำงานเป็นไงพี่แล้วถ้าเกิดคนไทยไปทำงานเนี่ยมันทำยากไหมเขาขาดแคลนแรงงานไหมครับ
ตอนนี้แรงงานขาดแคลนสุดๆตอนนี้มีกฎหมายใหม่ขึ้นมาว่า นักเรียนที่มาทำงานที่นี่ปกติต้องยี่สิบชั่วโมง
อืม
ต่อสัปดาห์ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ ทำเกี่ยวกับสาธารณสุข ไอ้ที่มันเดือดร้อนอ่ะการบริการอย่างเช่นร้านอาหารเนี่ยทำงานเลยเต็มที่ไม่ห้ามแล้ว
อืม ไม่ห้ามคือเพิ่มชั่วโมงหรือลดชั่วโมงครับ
ถ้าจะมา เพิ่มค่ะอยากทำเลยเต็มที่ถ้าคุณทำได้เจ็ดวันคุณทำไปเลย
อ่าอ่าให้โอทีเต็มที่เพราะบุคลากรมันขาดใช่ไหม
ไม่พอใช่
อืมอืม
แล้วที่เนี่ยจ่ายเงินเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงละเท่าไหร่พี่
ถึงคุณจะตอนนี้ขั้นต่ำน่าจะ ยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยพี่จำไม่ได้แต่แต่แต่เยอะอะแต่ถ้าหักหัก
อ่า
tax แล้วน่าจะเหลือชั่วโมงละยี่สิบหัก tax แล้วนะ
ยี่สิบก็ก็คูณยี่สิบบาทเข้าไปแล้วกัน
อันนี้พี่ไม่ชัวร์เพราะว่า ประมาณหกร้อยอ่ะห้าหกร้อยประมาณนั้นอ่ะ
อ่า ชั่วโมงหนึ่งเหรอ
แต่พี่ไม่ชัวร์นะเพราะว่าแต่ละ
ชั่วโมงหรือวันพี่เอาไว้ดีๆนะ
นี่ไม่จ่ายเป็นวัน
ต่อชั่วโมง
จะมีแต่ร้านไทยที่จ่ายเป็นวันแล้วก็ส่วนมากเขาจะคิดเป็นชั่วโมงค่ะที่เนี่ย
อ๋อเอ้ยพี่แล้วเออเขายินดีต้อนรับแรงงานที่เป็นคนต่างประเทศไหมฮะ
จริงๆมันมามันมาได้นะแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคือเรื่องวีซ่า
จากแถบอาเซียนอะไรเงี้ย อืมอืม
คือตอนนี้วีซ่าที่จะมาได้คือวีซ่านักเรียน
ครับ
แล้วก็ working and holiday เนี่ยรู้สึกว่าคนต้องไม่ต่ำกว่าสามสิบถึงจะมาได้แต่ต้องมีนายจ้าง support แล้วก็มันจะมีโควต้าอยู่นะพี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไหร่ของคนไทยเพราะว่าเมืองไทยตอนนี้โดนลดระดับความน่าเชื่อถือลงไปเยอะมาก
อืม อ๋อ
Oh God, please, no! No! No!
คือหาวิธีไปกันเอาเองแล้วกันแต่ถ้าเกิดไปได้คือทำงานสบายพูดงี้ได้ไหม
ใช่เอาแบบถูกกฎหมายคือวีซ่านักเรียนคุณมาได้แน่นอนอายุไม่ใช่ปัญหา
อืมอืม
ที่บอกเลยที่เนี่ยอายุไม่ใช่ปัญหา
คุณจะเรียนตอนสี่สิบห้าสิบก็ได้ตกลงค่าแรงมันเท่าไหร่ค่าแรงต่อชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งอาตีสักยี่สิบเอาง่ายๆเอาต่ำๆเลยแบบเอาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยที่หักภาษีแล้วจะอยู่ประมาณยี่สิบสิบแปดไม่ไม่เกินเนี้ย
อืม อืม อ๋อยี่สิบสิบแปด
พี่บอกเลยไม่เกินสิบแปดยี่สิบ
ชั่วโมงละสามสี่ร้อยบาท
ใช่ที่หักภาษีแล้วนะหักภาษีแล้วทุกอย่างแล้วก็สิบแปดเหรียญ
อืมสิบแปดเหรียญต่อชั่วโมงนะ
เด็กฝึกงาน ต่อชั่วโมงค่ะ
อ่าวันหนึ่งก็
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเพิ่มเงินนะคะวันหยุดราชการเหมือนที่เราคิดกันขั้นต่ำแรงงานอะต้องสองเท่าสามเท่าที่เนี่ย
ก็พอเห็นภาพแล้วพี่ว่าที่โน่นวัคซีนก็ฉีดกันครอบคลุมทยอยฉีดแล้วก็จ่ายเงินคนล็อกดาวน์กันทั้งปี
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องค่าแรงเนี่ยค่าแรงสูงมากเนาะตั้งตัวได้เลยอ่ะอืม
แต่ว่าค่า ถ้าประหยัดนะพี่พูดตรงถ้าประหยัดไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนันที่นี่ตู้ตู้การพนันเยอะอ่ะในพูดตรงออสเตรเลียตู้การพนันเยอะมาก
ไม่เที่ยวอ่ะ อืม อืม
แล้วก็ไม่เที่ยวไม่กินพี่บอกเลยทำเงินเป็นกอบเป็นกำถ้าประหยัดคือทำกับข้าวกินเองไม่ไปกินนอกบ้านหรูหราหมาเห่านู่นนี่นั่น
อืม
คือมีเงินเก็บพี่บอกได้เลยถ้าคุณเก่งคุณก็เป็น working and holiday คุณสามารถภาษาได้ถ้าไม่เก่งหน่อยไม่ต้องกลัวเรื่องภาษานะคะ
ครับ
คนในออสเตรเลียไม่ใช่ทุกคนจะเก่งภาษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาออสเตรเลียพี่บอกแล้วไม่จริงคุณสามารถมาเรียนรู้ได้คุณเจอฝรั่งคุณฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็น
อืม อืม วันนี้ขอบคุณพี่บุ๋มมากนะ
โชคดีนะคะโอ้ขอให้เมืองไทยแบบเออวัคซีนมาฉีดกันเร็วๆแล้วก็ทุกคนแบบเห็นแล้วน่ากลัวเนอะแล้วก็เป็นห่วงคนที่บ้านอ่ะ
ครับ อืมยิ่งตอนนี้มีในเรือนจำติดโควิดกันเยอะด้วยเนาะ
ติดคุกไม่แล้วมันติดง่ายด้วยเรือนจำเพราะมันนอนติดกันแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงคือเราก็สงสารเขาถึงเขาจะเป็นคน
เขาก็ควรจะได้รับวัคซีนนะพี่นะ
เออ ใช่เขามี
อืมอืม
พื้นฐานเหมือนกับเหมือนเราอะ
ใช่ใช่ความเป็นมนุษย์นะนะเพราะว่าที่โน่นก็ไม่มีปัญหาเรื่องเรือนจำใช่ไหมที่โน่นในเรือนจำอะไรก็เขามีอยู่แล้วนะ
ทุกคนมัน ใช่ ไม่ เขามีอยู่แล้วค่ะแล้วที่นี่มันห่างกันมันอุ้ยที่นี่เป๊ะเรื่องระเบียบวินัยมากๆอ่ะ
อืม ก็แปลว่าที่โน่นเขามีแผนเอาวัคซีนให้กลุ่มเสี่ยงแล้วก็คนที่แออัดอย่างเช่นในในเรือนจำนี่ก็มีใช่ไหม
ตำรวจตำรวจ ใช่ค่ะ มีหมดแหละ
อ่า
เขาไม่เพราะว่าถึงเวลาโดนฟ้องมันก็โดนหมดนะที่นี่เขาไม่สนใจว่าคุณเป็นใครนะ
อ่า อ่าอ่านะครับโอเคพี่ขอบคุณพี่มากครับวันนี้ครับ นี่ก็เป็นภาพของออสเตรเลียนะครับ ในเมืองที่พี่บุ๋มเขาอยู่ แล้วก็เป็นเมืองที่สามารถจัดการโควิดได้นะครับ ก็มีการแบบ ปล่อยวางการสวมหน้ากากอนามัยแล้วบ้าง เพราะว่าการติดเชื้อของคนไม่ค่อยมี อย่างที่แกบอกและแกเน้นนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องได้บันทึกไหมในช่วงนั้นอาจจะมันตัดไปบ้าง ซึ่งผมไม่เห็นนะเนาะ แกบอกว่าบางเมืองเนี่ยแค่ติดเชื้อกันคนสองคนต่อวันเนี่ย ก็ทำให้ ผู้ว่าแล้วก็นายกเนี่ยรู้สึกผิดแล้วก็ออกมาขอโทษประชาชนอะไรก็ทำนองเนี้ยครับ แผนในการจัดการวัคซีนฉีดคนที่แออัดในคุกและกลุ่มเสี่ยงแพทย์พยาบาลเขามีกันชัดเจนมานานแล้ว ยี่ห้อของวัคซีนถ้าเกิดแพ้มีปัญหา นายกก็พร้อมจะหายี่ห้อใหม่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขามี connection ขนาดไหนในการจัดหามากมายหลายยี่ห้อนะ ส่วนยี่ห้อที่เขาใช้เนี่ยเห็นบอกว่าก็เป็นไฟเซอร์ซึ่งถือว่าตอนนี้ popular มากในทั่วโลกนะครับ หลายประเทศก็ใช้ยี่ห้อนี้กัน แต่ไทยไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ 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 แต่ไทยไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ อย่างเมืองนิวเซาท์เวลส์ถามแย่ๆไปที่นั่นแป้งเยอะไหม เขาก็บอกเออไม่อยากจะพูดเหมือนกัน เพราะว่าคนที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ถามกันเยอะนะ แล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยเนี่ยหม่นหมองไป ก็บอกพี่บุ๋มไปว่าก็บอกคนออสเตรเลียให้นำเสนอข่าวก็แล้วกัน เพราะทางไทยไม่ค่อยมีข่าวอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่ก็จะดูข่าวอะไรจากทางออสเตรเลียกันหมดแล้วก็มาแปลกันนะครับ วันนี้ก็คงจะได้นะฮะทั้งเรื่องของวัคซีนแล้วก็เรื่องแรงงาน ซึ่งถือว่าค่าตัวเขาคิดเป็นรายชั่วโมงแพงมาก ตกชั่วโมงนึงเนี่ยอย่างถูกๆต่ำๆเลยนะ สามสี่ร้อย บาท ชั่วโมงเดียวนะ ชั่วโมงเดียวเทียบเท่าการทำงานทั้งวันของแรงงานในไทย นะขั้นต่ำเนี่ยสามร้อย สี่ร้อยนะ สี่ร้อยยี่สิบห้า ก็ยังไม่ได้นะครับ ถ้าทำกันทั้งวัน วันหนึ่งเขาได้รายได้กัน สามสี่พัน บาทนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันตั้งตัวได้ แต่ขออย่างเดียวไปที่โน่นบอกว่าอย่าไปยุ่งกับตู้พวกตู้การพนันพวกเครื่องจักรการพนันต่างๆ เพราะมันมีเยอะจริงๆ เอาละวันนี้นะฮะผมลาไปก่อน สวัสดีครับ